ต้นอย่างไรดี วันนี้มีพี่คนหนึ่งนะคะ ทักมาถามว่านิดพี่จะสร้าง Google Classroom พี่จะต้องเริ่มอย่างไร พี่ยังไม่ไม่เคยสร้างแล้วพี่ก็ยังทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในไลฟ์นี้สำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆครูที่ยังไม่เคยสร้างห้องเรียนออนไลน์ หรือยังตอนนี้นิดมาเน้นที่ Google Classroom ก่อนเพราะว่าสะดวกแล้วก็ง่าย แล้วก็ใครที่จะต่อยอดไปที่ห้องเรียนออนไลน์ที่แพลตฟอร์มอื่น ไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มปิดหรืออะไรเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นสร้างห้องเรียนออนไลน์จะทำอย่างไรดีนะคะอ่ามีพี่คนหนึ่งส่งมาถามเนาะ ในการที่เราจะสร้าง Google Classroom หรือจะสร้างห้องเรียนออนไลน์เริ่มต้นเลยนะคะ เราต้องมี Gmail นิดเชื่อว่าพี่ๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆทุกคนต้องมี Gmail แน่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ ก็เริ่มต้นเลยการที่จะทำห้องเรียนออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่า Google Classroom นะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำได้เลยคือเราจะต้องมี Gmail มี Gmail ก่อนนะ พอมี Gmail แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ไปเปิดตรงนี้เลยค่ะ เข้าไปที่ Gmail ของเรานะคะ ตรงนี้นะอ้าวมี Gmail นะคะ พอไปที่ Gmail เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าให้เราสร้างห้องเรียนออนไลน์เนี่ยจะมีปุ่ม สี่ ปุ่ม เดี๋ยวนี้จะมาให้เห็นชัดๆดีกว่าจอนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะพอใครเข้ามาที่ Gmail แล้วเห็นตรงปุ่ม สี่ ปุ่มตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆเนาะสำหรับพี่ที่หรือเพื่อนๆครูที่ยังยังสร้างห้องเรียนออนไลน์ไม่ไม่ไม่ได้นะคะ หรือว่าติดปัญหาเนาะแต่เพื่อนๆบางท่านก็เก่งมากแล้วนะคะ ใครที่ทำแล้วแบบว่าดีอย่างไรหรือติดปัญหาอะไรตรงไหนมาร่วมแชร์ร่วมพูดคุยกันนะคะ เราจะได้ช่วยๆกันในสถานการณ์แบบนี้นะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ปุ่มสี่ปุ่มเห็นปุ่มสี่ปุ่มตรงนี้ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้ที่เป็นจุดๆสี่จุดเนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะคะ ให้เริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วเรากดเข้าไปนะคะ ทุกคนจะเห็นไอคอนไอคอนที่เป็น Google Classroom นะคะอ้าวอันนี้กดไปไหนเนี่ย <laughs> จะเห็นไอคอนที่เป็น Google Classroom ตรงปุ่มสี่ปุ่มนะคะ เลื่อนขึ้นไปเลยนะ นี่ค่ะไอไอคอนเขียวๆที่เขียนว่า Classroom เห็นไหมคะ ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงสีเขียวๆสีเขียวๆเห็นไหมที่ที่เป็น Classroom นะคะ ตรงปุ่มนี้นี่ตรงปุ่มสีฟ้าที่นิดกดนะคะสำหรับใครที่ยังสร้างห้องเรียนออนไลน์ไม่เป็น หรือไม่รู้จะเริ่มยังไงหนึ่งนะคะหนึ่งสิ่งเลยที่ต้องมีนะคือ Gmail แล้วเข้าไปที่ Gmail ของเราก็คือเอาใหม่เดี๋ยวนิดย้อนให้เข้าไปที่ Google เนี่ยค่ะ ให้คนที่ไป Google แล้วก็ไปที่ปุ่มสี่ปุ่มตรงนี้ปุ่มสี่ปุ่มนะคะเขาเรียกปุ่มที่เป็นจุดๆๆๆที่เป็นจุดๆตรงนี้นะคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งพอไปที่จุดๆเสร็จนะ กดเข้ามาค่ะ กดเข้ามาที่ Classroom นะคะ ที่เป็นตรงนี้เป็นสีเขียวเห็นไหมคะ เห็น Classroom ไหม แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปที่ Classroom ของเราเลย อ่า เราเปิด Classroom เข้าไปเลยนะคะ พอเข้าไปที่ Classroom แล้วนะคะ แล้วเราก็สร้างเลยค่ะ อันนี้ของนิดรอยมันเป็นห้องที่สร้างแล้วนะ สำหรับเริ่มต้นใครที่ใครที่จะมาใหม่เลยปุ๊บ ให้ไปที่สร้างห้องเรียนก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่เลยว่าเราจะเอาห้องเรียนแบบไหน ห้องเรียนชื่ออะไร กดเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ อันนี้คือห้องเรียนของเรานี่ อย่างตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นห้องเรียนไหม อย่างของนี้เป็นเคมีสาม แล้วเราก็ตั้งเข้าไปเลยค่ะว่าเราจะสร้างเป็นห้องเรียนชื่อห้องอะไรสำหรับมไหนนะ เข้าไปแล้วลองศึกษาดูทีเนี้ยมันจะมีปุ่มบวกข้างบน อันนี้ไม่เห็นเนาะ เรากดเข้ามาถ้าเราจะสร้างเพิ่มเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าห้องเรียน เคมีสาม คำอธิบายชั้นเรียนก็บอกเลยว่าเป็นสำหรับเด็กมไหนชั้นมัธยมศึกษา หรือชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ก็เข้ามาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หัวข้อแล้วก็ห้อง อ่า มีห้องเรียน ห้องเรียนที่เราจะสร้างให้เด็กๆนะ เป็นห้องเรียนห้องไหน แล้วก็สำหรับใครทั่วไป แล้วเวลาเชิญ อ่า จะมาให้เทคนิคอีก เวลาที่เราจะเชิญนักเรียนเนี่ย เราสามารถใช้รหัสห้องเรียน หรือเราจะใช้เป็น คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ได้นะ เห็นไหมคะ ลิงก์เชิญ ให้ไปกดที่ลิงก์เชิญ แล้วเราก็ส่งลิงก์เนี่ยไปให้นักเรียน นักเรียนที่มี Gmail อาจจะเป็น Gmail ส่วนตัว หรือ Gmail ของโรงเรียน ก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนใน Google Classroom ได้นะคะ พอดีวันนี้มีพี่คนนึงทักถามว่า พี่ยังไม่มีเลย Google Classroom พี่จะเริ่มต้นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเริ่มต้นก่อนที่จะมี Classroom นะคะ เราต้องเปิด Gmail ก่อน แล้วเข้าไปที่ Google แล้วก็เข้ามาสร้างห้องเรียน พอสร้างห้องเรียนเสร็จนะ ถ้าเราจะแชร์ลิงก์นี่เราก็มาเข้าไปที่ลิงก์เชิญ เข้ามาที่ลิงก์เชิญ แล้วก็ส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียน นักเรียนก็จะแอดเข้ามาอยู่ในห้องเรียนของเราได้นะคะ พอได้ลิงก์เสร็จสร้างเสร็จแล้ว อ้าว เราก็บันทึกกดปุ่มบันทึกนะ แล้วมันก็จะได้ห้องเรียนออกมานะคะ นี่เหมือนห้องเรียนที่ของนิดที่ทำเสร็จแล้วอย่างนี้ ก็จะได้ห้องเรียนของเราปุ๊บเลย เราก็จะมีปุ่มต่างๆ มีประกาศ มีถ้าเราจะให้อยู่ข้างหน้าเราก็กดปุ่ม stream นะคะ มีการสร้างงาน เราสามารถเช็คได้ด้วยผู้คนไปที่ผู้คน แล้วเราก็จะรู้เลยว่ามีคนกี่คนที่อยู่ในห้องเรียนนี้ ในห้องเรียนนี้นะคะ แค่นี้เองง่ายไหมคะ การสร้างห้องเรียน แล้วเวลาที่นักเรียนจะส่งงาน ถ้าเรานักเรียนเข้ามาในลิงก์แล้วนักเรียนก็จะเช็คได้เลยว่างานอันเนี้ยเราจะให้ส่งแบบไหนถ่ายรูปแล้วก็แอดกลับมา หรือเราสามารถนอกจากสร้างงานเราก็สามารถสร้างแบบทดสอบใน Google Classroom ได้ เดี๋ยววันหลังนี้จะมาลงคลิปว่าเวลาที่เด็กเข้ามาแล้ว แล้วเราตรวจเราตรวจงานและเวลาที่เราจะเช็คคะแนนเด็กเราจะเช็คอย่างไร ซึ่งอันเนี้ยมันจะดูในคอมพิวเตอร์นะคะ ใน iPad ยังดูไม่ได้ ก็คือจะมีในคอมพิวเตอร์หรือใน MacBook เราก็จะสามารถตรวจแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะตอบพี่ที่ทักมาถามได้แล้วนะคะ ว่าเราถ้าเรายังไม่เป็นเรายังไม่เคยสร้างห้องเรียนออนไลน์เลย เราอยากจะสร้างเราจะทำอย่างไรหนึ่งเราต้องมี Gmail พอมี Gmail เสร็จปุ๊บ เราก็ไปเข้าที่ Google แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันนะคะ แล้วก็ไปสร้างห้องเรียน พอสร้างเสร็จปุ๊บ เราถ้าเกิดว่าเราจะเอาเหมือนเป็นเหมือนรหัสห้องเรียนไปให้เด็กๆก็ได้ แต่ถ้าเป็นเด็กประถมหรือเด็กที่คือถ้ากลัวเด็กจะพิมพ์ยากนิดว่าเชิญด้วยลิงก์ง่ายกว่านะคะ ถ้าเราเชิญด้วยลิงก์เนี่ยเด็กแค่กดลิงก์เข้ามาเด็กก็สามารถเข้ามาที่ห้องเรียนออนไลน์ของเราได้แล้วนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่า พี่ๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่ติดปัญหาในการทำห้องเรียนออนไลน์ก็สามารถ inbox มาที่เพจได้เลยนะคะ ว่าติดอะไรตรงไหนแล้วตรงปก cover ตรงตรงปกนี้นะคะ เราสามารถไปทำต่อได้ที่ Canva ค่ะ ที่ Canva สามารถทำได้เลย เดี๋ยววันหลังนี้จะมาคือเคยให้ คลิปก่อนหน้านี้มีสอนการทำ Canva ไปแล้ว เดี๋ยววันหลังจะมาสอนการทำ Canva ให้อีก เราสามารถทำได้ง่ายๆที่มือถือของเราเลยค่ะ เรามีแอปพลิเคชันให้เราแต่งภาพ จริงๆแล้วอย่างตัวนิดเองนิดก็ไม่ได้เก่งกราฟิก เอาจริงๆคือไม่มีความรู้ด้านกราฟิกเลยนะคะ แต่ที่ทำทั้งทั้งเพจครูนิดพิชิตเคมีและเพจนี้ก็คือใช้มือถือล้วนๆ แล้วใช้แอปพลิเคชันล้วนๆ และทุกอย่างทำคนเดียว ทำเพียงคนเดียว ในเมื่อนิดทำได้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ทำได้นะคะ หวังว่า ในไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนครูที่อยากสร้างห้องเรียนออนไลน์ อย่าลืมนะ เปิดสมัคร Gmail เข้าไปที่ Google แล้วก็ไปที่ Classroom แล้วก็สร้าง แล้วก็เอาลิงก์เข้าไปเชิญให้นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์สั้นๆ ให้พี่ที่ถามมานะ แล้วเดี๋ยวจะมาลงเป็นคลิปที่ไปดูคะแนนให้นะคะ เพราะว่าต้องดูที่หน้าจอเนาะ ก็ถ้ามีปัญหาในการสร้างห้องเรียนออนไลน์อย่างไรก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลย ก็ขอให้ เพื่อนๆครูทุกคนมีกำลังใจที่จะทำในเพื่อนักเรียนของเราทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย